กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนา มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่เราใช้ชีวิตแบบ ชาวนาชาวบ้าน เลยมื้อนี้ อันนี้ก็เป็นทางไปนาของเราในช่วงประมาณ ตอนบ่ายโมงหนึ่ง ตอนบ่ายๆโอ้ยแดดก็สีกะกะ เฮาก็ ไปนากับน้องชายเฮาคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ไปนาสามคนมื้อนี้เฮาไปบ้านเขาไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ด ในการเฮ็ดคลิปอ่าเจ้า หัวสั่นหัวค้อนพี่น้องเอ้ย นะ ยามนี้เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งเนาะ เขาก็มีแต่ต่อเฟือง เพราะว่าเฮาเฮาแล้วแล้ว งัวควาย ยามนี้ก็ถือว่าเป็นยามปล่อย อากาศบ้านนา เฮากับมาฮอดนาไปที่เหียบหอยเนาะพี่น้องเนาะ น้องชายเฮาก็ ขาดหน้า หลังจากที่ว่าเฮารถไถใหญ่ ปั่นไปแล้วรอบหนึ่ง มาบัดนี้เฮาก็เอารถไถ เอารถไถน้อย เขาผูกทออุปกรณ์เฮาครบมือ นำหวยทางเข้ามา อันนั้นหน้าเสาคู ปลาตัว อันนี้ยังบ่ทันราคาเถื่อเนาะ อืมบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ หน้าหาให้ หนึ่งให้น้ำหลายๆสองให้นี่ สามให้นี่ ให้ทันราคา สี่ให้นั่นว้าตัว หาให้นี่ มาตามความเรียกร้องต้องการเนาะ ครอบครัวเฮาขาดแคลนขาดแคลนให้งานมาเด้อมาซอยสักครู่ในเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยกัน ไปพี่น้อง เขาห้ากระแตกนกจาบเพิ่นว่า ไปบ้านเด้อทำนี่ ไปไป ที่บ้านเขาพี่น้อง น้องชายก็น้ำหนา เสียงลมก็วีวี ส่วนสาคู สาคูก็มาเขาเฮือแตกเฮือแตน เบิดไปแล้วทางหนึ่ง ทางที่สองอาจจะบ่แตกค่ะแตกก็แตกอยู่นะ บ้านบ่ถึงเบื้องนี่ แม่ก็อดทน เฮามันลูกสาวนะ อันนี้คลองน้ำ เขามาจากห้วย เรื่องนั้นเป็นหน้าเอื้อย นาซำทาม ลุ้นกันมื้อนี้เรียบบ่วะ เรียบบ่ให้ใหญ่มื้อนี้ มาสิว่านี่อีกอยู่อ่า อันนี้พี่น้องเอ้ยให้กำลังใจแหน่มาลูก